ครับ เจอตัวปัญหาแล้วครับ นั่นก็คือเพลี้ยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เพลี้ยแป้งแบบนี้ครับ สีขาวๆแบบนี้เต็มเลยครับ เต็มต้นมะเขือเทศเลยครับ ทำยังไงดีครับ เราต้องกำจัดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการกำจัดเพลี้ยแป้ง มดหนอนแมลงด้วยกันเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำในการกำจัดพวกแมลงมดหนอนนะครับ เพลี้ยที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรานะครับ ด้วยวิธีง่ายๆและไม่ยุ่งยากครับ ของใช้ในบ้านเรือนของเราก็สามารถนำมากำจัดแมลงมดหนอนเพลี้ยได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำมากำจัดแมลง ไม่ว่าจะเป็นหนอนเพลี้ย หรือว่าแมลงต่างๆ ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรานะครับ ก็จะมีนี่ครับ ยาสูบหรือว่ายาเส้นนั่นเองครับ เราจะใช้ยาเส้นนี่แหละครับ ไปกำจัดพวกแมลงหนอนเพลี้ย ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือกะทิครับ กะทินี่ครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟนั่นเองครับ จะใช้เป็นกาแฟแบบไหนก็ได้นะครับ หรือว่ากากกาแฟก็ได้ แต่อันนี้พ่อเพลินจะใช้กาแฟแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราใส่ยาเส้นลงไป ยาเส้นนี้ให้เรากะเอานะครับ 1 ถึง 2 ขีดครับ 2 ขีดประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำร้อนลงไปครับ เราจะละลายกับน้ำร้อนนะครับ เมื่อเราเทน้ำร้อนลงไปแล้วให้เราคนนะครับ เพื่อที่จะทำให้น้ำร้อนดึงสารที่อยู่ในยาเส้นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นสีๆแบบนี้ครับ ให้ออกมานะครับ ให้ออกมาแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วให้เราใส่กาแฟลงไปครับ กาแฟนี่ให้เราใส่ 1 ช้อนชานะครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนครับ มันจะเป็นสีเข้มๆแล้วครับ เห็นไหมครับ ว่ามันจะเป็นสีเข้มๆแล้วให้เราคนให้เข้ากัน นี่ครับได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมากรองครับ กรองเอาแต่น้ำนะครับ ส่วนยาเส้นนี้เราไม่เอานะครับ ครับคุณผู้ชมครับให้เราเทลงไปเลยนะครับ เราจะกรองเอาแต่น้ำนะครับ นี่ครับ เราได้แล้วครับ น้ำยา กำจัด เพลี้ย มด หนอนแมลงที่มากอดกินพืชผักสวนครัวของเรานะครับ แต่มันยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ กะทิครับ กะทินี่ให้เราใส่ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ เรากล่าวเลยครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนอีกทีครับคุณผู้ชมครับ คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากัน เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้น้ำยากำจัด แมลงเพลี้ยหนอน นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้เลยนะครับ วิธีการใช้นะครับคุณผู้ชมครับไม่ยุ่งยากเลยครับ ให้เราเตรียมน้ำ 20 ลิตร เสร็จแล้วให้เราใส่ น้ำยาของเราลงไป 5 ช้อนโต๊ะ นำไปฉีดพ่น พืชผักสวนครัวที่มีเพลี้ยหนอนแมลง ได้เลยนะครับ เวลาฉีดพ่นให้ฉีดพ่นตอน เย็นก่อนที่ พระอาทิตย์จะตกดินนะครับ เพราะว่าพวกหนอนแมลงเพลี้ยส่วนมากแล้วจะมากินพืชผักสวนครัวของเราตอนช่วงเย็นนะครับ เวลามันโดน น้ำยาของเราเข้าไปครับ มันก็จะหนีไป หรือว่า มันจะไม่กลับมาอีกนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆ และไม่ยุ่งยาก เราไม่ต้องใช้สารเคมี เราสามารถ ทำแบบนี้ ปลอดสารพิษไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ และอีกอย่างหนึ่งเพียงแค่สิ่งนี้ก็สามารถประหยัดต้นทุนได้ตั้งเยอะนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราใส่ลงไปนะครับ 2 ช้อนชาครับ ใส่ลงไปเลยแบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราเขย่าอีกทีครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ว่าเพลี้ยตรงนี้ครับ เราฉีดพ่นไปเลยนะครับ ฉีดพ่นโดนใบนี่แหละครับ ตรงที่มีเพลี้ยนี่แหละครับ รับรองครับไม่ถึง 5 นาทีหนีแน่นอนครับ หรือว่าหมดไปแน่นอนครับ จากต้นพืชผักสวนครัวของเรานะครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ ฉีดพ่นป้องกันเพลี้ยมดหนอนแมลงได้หมดนะครับ ตรงไหนมีเพลี้ยตรงไหนมีมด เราฉีดพ่นเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับมดครับ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ มดหนอนแมลงเพลี้ยต่างๆที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราฉีดพ่นป้องกันไว้ได้เลยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ สูตรนี้ครับ กำจัดเพลี้ยกำจัดแมลง ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ และอีกอย่างหนึ่งไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราด้วยนะครับ สามารถฉีดพ่นอาทิตย์ละ1-2 ครั้งได้เลยนะครับ อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งได้เลยนะครับ จะช่วยให้พืชผักสวนครัวของเราไม่เกิดเพลี้ยไม่เกิดหนอนไม่เกิดแมลง มากัดกินนะครับ ทำให้พืชผักของเรานี่ครับ ออกลูกเต็มต้นแบบนี้ครับ เพราะว่า มันไม่มีเพลี้ยมา กินนั่นเองครับ เห็นไหมครับ มะเขืออย่างดกเลยครับ เนี่ย เพราะว่ามันไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอนไม่มีแมลงมากินนะครับ เพราะว่าเราใช้แบบนี้ครับ เราไม่พึ่งสารเคมีเราใช้ ของใช้ในบ้านเรือนของเรา ในการไล่เพลี้ยไล่หนอนหรือว่ากำจัด เพลี้ยหนอนแมลงครับนี่ครับ พืชผักของเราถึงได้โตงามขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่เพลี้ยแป้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับขาวๆวันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับ ฉีดพ่นได้เลยนี่เต็มต้นเลยครับครับ เพลี้ยทั้งนั้นแหละครับเนี่ยครับเพลี้ยแป้งครับฉีดพ่นไปเลยครับ รับรองไม่มีอีกต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เจอสูตรนี้เข้าไปหายหมดเกลี้ยงแน่นอนครับเพลี้ยแป้ง แมลงหนอน ไม่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราอีกต่อไปครับคุณผู้ชมครับ กำลังงามนะครับเนี่ยมะเขือกำลัง แตกยอดออกไปนะครับ เราต้องกำจัดเพลี้ยก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับของใช้ในบ้านเรือนของเราสามารถนำมากำจัด แมลงมดหนอน ในวันนี้หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ